พูดถึงกิจกรรมในวันนี้ค่ะ
ค่ะ
ยิ่งใหญ่อลังการมาก
ค่ะต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะณวันนี้นะคะ
ๆเลย
เก๋ในฐานะตัวแทนของ เอ็ม บี เค Group นะคะเอ่อซึ่งมีศูนย์การค้าอยู่ทั้งหมดเนี่ยหลายศูนย์ด้วยกัน หน้าที่แห่งนี้ก็คือ เอ็ม บี เค Center นะคะ ในปีนี้นะคะ เนื่องในวโรเอ่อเนื่องในโอกาสของตัวเอ่อวันตรุษจีนนะคะ ก็ต้องขออวยพรซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ทุกๆคนนะคะ มั่งคั่งมั่งมีแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ โดยกิจกรรมวันนี้นะคะ เก๋จะขอเชิญชวนให้มาที่ เอ็ม บี เค Center ก็คือ เราจะมีกิจกรรมโดยการแสดงยิ่งใหญ่นะคะ อลังการงานโชว์ ห้า วันเต็ม โดยในแต่ละวันเนี่ยเป็นการโชว์ที่แตกต่างไม่เหมือนกันเลยนะคะ โดยการแสดงโชว์เนี้ยเป็นทีมของสิงโตมังกรที่ชนะเลิศนะคะ เป็นแชมป์ประเทศไทย แล้วก็เป็นแชมป์อันดับ สาม ของโลกด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะก็จะมีในส่วนของตัวโปรโมชั่นนะคะ มีในส่วนของการรับรางวัลเอ่อลุ้นรางวัลนะคะลุ้นรางวัลได้ทองคำแท่งนะคะ โดยจะมีในส่วนของตัวเนี้ยตัวโปรโมชั่นเนี้ยจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ต้อนรับปีมะเส็งมหาเฮงค่ะ
พี่นกแล้วฮะ
นะ
ตรุษจีนนี้อยากจะส่งมอบ อำนวยอวยพรอะไรให้กับแฟน
ก็ตรุษจีนนี้ถ้าคุณไม่อยากไปเที่ยวต่างจังหวัดผมแนะนำให้มา
ครับ
เอ็ม บี เค Center ครับ แล้วคุณจะมีความสุขพร้อมได้รับของรางวัลมากมายจากพวกเราครับ
อ่ะเล็กกับแตมเหรอคะ
ครับก็ผมเล้งณัฐพลนะครับ
ครับ
ก็ขอเชิญชวนทุกคนมาเที่ยวตรุษจีนที่ เอ็ม บี เค Center ครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราเห็นโชว์ก็ตกตะลึงสุดทึ่งมากๆ ก็สุดยอดมากๆครับที่จัดงานดีๆนี้ขึ้นมาครับ
ค่ะ
ใช่ครับสแตมก็เหมือนกันนะครับ ก็อยากเชิญชวนทุกคนมาเที่ยวที่ เอ็ม บี เค นะครับ ปีมะเส็งปีงูเล็กที่ เอ็ม บี เค Center นะครับ ก็โชว์ยิ่งใหญ่อลังการตระการตามากๆเลยครับ ก็อยากให้เชิญชวนมากันเยอะๆเลยนะครับ
มาเที่ยวกันได้ทุกวันนะคะ ในแต่ละวันโชว์ไม่มีซ้ำเลยค่ะ
ครับผม
แถมยังได้ลุ้นรางวัลอีกด้วย
ใช่ค่ะ ลุ้นรางวัลก็คือทองคำแท่งค่ะ แล้วก็ gift voucher ค่ะ